สวัสดีครับแฟนคลับเซียวปุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนฟังมเนวินี่วิสตอม พี่มาร์คบอกว่านักเทรดนั้นไม่ได้เกิดมาพร้อมกับความถ่อมตน แต่เกิดมาเพื่อถูกสอนให้ถ่อมตนครับ เป็นทวีตที่พี่มาร์คเขียนสั้นๆครับ แต่ว่าผมมองว่ามันส่งพลังมากเลยเอามาขยายความไปเขียนบทความไว้ในเพจเซียวบุ๊กนะฮะ ก็ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามนะฮะ โดยเฉพาะประเด็นของการอวดเก่ง อวดฉลาด <laughs> อวดความสามารถของนักเทรดออนไลน์นะฮะ นักเทรดออนไลน์ ก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมก็เข้าใจนะ นี่ผมเข้าใจจริงๆว่า คือถ้าคุณอยากจะทำให้ตัวเองเป็นที่สนใจในโลกออนไลน์ คุณต้องอวดว่าคุณเก่งขนาดไหนนะ ก็เรื่องธรรมดาโลกออนไลน์เป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือเกมการเทรดนั้นมันเป็นเกมที่ทุกคนเข้ามาก็ต้องการที่จะร่ำรวยเร็วๆไวๆนะ แล้วก็เชื่อมั่นว่าตัวเองนั้นสามารถร่ำรวยได้แน่นอนฮะ คือถ้าคุณไม่มั่นใจว่าคุณรวยชัวร์ๆนะ คุณคงไม่เอาเงินเก็บทั้งชีวิตมาทุ่มลงกับการเทรดหรอกใช่ไหม แต่ว่าคุณมั่นใจมากๆนะเนี่ย การที่คุณมั่นใจมากๆว่าการเทรดนั้นมันง่าย และคุณรวยได้แน่นอนแหละ มันจึงทำให้คุณนั้นน่ะกล้าทุ่มเงินน่ะ ขนาด position size ที่คุณลงครับ มันก็สะท้อนถึงความอหังการของคุณฮะ ความ confidence คุณนะฮะ ดังนั้นเนี่ย จึงสอดคล้องกับที่พี่มาร์คบอกว่า เออ นักเทรดน่ะ ไม่ได้เกิดมาพร้อมความถ่อมตนหรอก แต่เกิดมาเพื่อสอนให้ถ่อมตน และหลังจากนั้นเขาจึงจะสามารถดำเนินชีวิตในฐานะนักเทรดที่ถ่อมตนได้นะฮะ เส้นทางการเทรดนั้นทุกคนแหละเข้ามานะ อย่างบอกไปคือถ้าคุณกล้ากระโจนเข้ามาในวงการเทรดพร้อมเงินเก็บทั้งชีวิตเนี่ยนะ คือบางคนก็ไปยืมชาวบ้านมาเนี่ยกู้ยืมมาเพื่อเทรดเนี่ยนะ คุณต้องมั่นใจสูงมากนะ แล้วก็บ่อยครั้งและการที่หลายคนเนี่ย beginners luck นะฮะ โชคดีในช่วงแรกครับ จนเชื่อว่าตัวเองนั้นโหยเข้าใจตลาดอย่างทะลุปรุโปร่ง ตัวเองนั้นน่ะ อัจฉริยะนะฮะ เก่งกว่าใครอื่นเลยนะ แต่เมื่ออยู่ในเกมนานไปเรื่อยนะ ก็เริ่มจะพบว่า เฮ้ย เฮ้ย ความจริงนั้น ฉันเองก็ไม่ได้เก่งอะไรนี่นา มันก็เป็นความฟลุก ไอ้การยอมรับตัวเองฟลุกนั่นแหละมันคือจุดเริ่มต้นที่ดีนะไอ้ผมให้ผมนึกถึงภาพนี้นะที่ว่า เป็น journey นะเนี่ยตรงนี้ beginner's luck ฮะไอ้ช่วงแรกแหละทำให้ มีความอหังกาว่าเอ้ยฉันเก่งกว่าใครเพื่อนฉันอัจฉริยะแต่ว่า พอคุณเจอการขาดทุนแล้ว ยิ่งสู้ ยิ่งแพ้ยิ่งสู้ยิ่งแพ้ตัวเนี้ยครับมันจะทำให้ คุณกล้ายอมรับความจริงว่าเออ ฉันเองก็ไม่ได้เก่งอะไรเนี่ยนะ ช่วงนี้ครับ ถ้าคุณอยากจะผ่านไปได้นะคุณต้องถ่อมตนอย่างสุดฮะ ถึงจะก้าวข้ามขึ้นไปกลับมาที่จุดศูนย์ใหม่นับหนึ่งใหม่แล้วก็ พัฒนาขึ้นไปนะ ถึงขนาดเนี่ยถึงแม้คุณจะข้ามมาได้แต่ว่าคุณไม่ถ่อมตนก็โดนถีบลงมาเหมือนเดิมครับ มันก็ไปสะท้อนกับภาพเนี้ย position sizing กับความมั่นใจนะฮะ เนี่ย มือใหม่เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยล้วนมีความอหังกานะ เราไม่มีความถ่อมตนหรอกเราคิดว่าตลาดได้เงินง่าย เรา อวดเก่งอยากชนะเจ้ามืออยากชนะตลาด คิดว่าถ้าคิดถูกฉันจะได้เท่าไหร่ไอ้คำนั้นอันตรายมากนะ ถ้าคุณคิดว่าถ้าฉันคิดถูก จะได้กำไรเท่าไหร่คุณก็จะอัด position size ใหญ่ครับในสุดเนี่ยเมื่อถึงเวลาหนึ่งนะ ถึงเวลาแห่งความซวยขึ้นมาเนี่ย ขาดทุนแล้วสู้แล้ว ยิ่งสู้เหมือนกับ ลิงแก้แหครับ <laughs> ยิ่งสู้ยิ่งพัวพันยิ่งสูญเสียนะ ถึงจุดหนึ่งครับ คุณก็อยากขาดทุนซ้ำซากครับแล้วก็ หลายคนตัดสินใจออกจากเกมไปเลยฮะ ส่วนหนึ่งนั้นมาจากการที่เรา มีความมั่นใจมากเกินไปหรือไม่มีความถ่อมตนนั่นเองฮะ การถ่อมตนในที่นี้ ผมขอขอตีความว่ามันเป็นการยอมรับ ความไม่แน่นอนของตลาดนะ คือตลาดไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ละกันพูดอย่างเงี้ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่มีใครชนะตลาดได้การยอมรับว่าตัวเองนั้นน่ะ มีข้อจำกัด และต้องเรียนรู้อยู่เสมอนี่แหละ เราจึง จำเป็นจะต้องถ่อมตน เพราะว่าการเทรดนั้น ไม่มีใครควบคุมผลลัพธ์ได้ครับ ไม่มีใครคุมตลาดได้นะฮะ เราจำเป็นจะต้อง พร้อม ยอมรับแล้วก็ปรับตัว ตามสภาวะตลาดแล้วก็เรียนรู้จากมัน ผมชอบคำหนึ่งที่ คุณปู่จอร์จโซรอสบอกนะ ที่ผมรวยเพราะว่าผมรู้ไวว่าเมื่อไหร่ที่คิดผิดนี่ครับ ชัดเจนนะว่า นักเทรดระดับ elite นะฮะ <laughs> ระดับขั้นเทพที่เคย โจมตีธนาคารเนี่ยธนาคารเนี่ย ค่าเงินบาทไทยแหละครับจนกระทั่งประเทศล่มสลาย <laughs> เขายังถ่อมตนแบบนั้นนะฮะ เขายังเชื่อว่าเอ้ยบางครั้งเขาคิดถูก บางครั้งเขาคิดผิดครับ แต่ที่เขารอดและรวยได้เพราะว่าเขารู้ไว้ว่าคิดผิดนี่แหละ คือลักษณะ mindset บุคลิกของความถ่อมตนฮะ นักเทรด ที่สำเร็จทุกคนนะ ผมเชื่อมั่นว่าเขา ถ่อมตน ทุกคนฮะและก็ เขาเคยอหังการมาก่อนครับแล้วก็ถูกตลาดทำให้ถ่อมตน ถ้าคุณไม่รู้นะฮะลองอ่านหนังสือประเภท Market Wizard นะฮะมันก็จะมี มันก็จะมี อันเนี้ย ประวัติประวัติซึ่งผมว่าคุณแจ็คชเวเกอร์ก็ ก็พยายามที่จะ คัดเลือกนะ เขาคัดเลือก นักเทรดที่ มีผลงาน ระดับสุดยอดนะแล้วก็ ดู background ว่าจริงๆอ่ะเขาได้กำไรมาเพราะอะไร ชีวิตเขานั้นอ่ะ เจออะไรบ้าง และที่สำคัญนะผมว่าทุกคนนะที่คุณแจ็คชเวเกอร์เลือกคือ ทุกคนนั้นอ่ะ Market Wizard ทุกคนนะ ถูกตลาดทำให้ถ่อมตนทุกคนฮะ ถูกตลาดสอนให้ถ่อมตนและจากนั้น จึงจะสามารถดำเนินชีวิต ในฐานะนักเทรดที่ถ่อมตนได้ เมื่อเขาถ่อมตนแล้วครับมันทำให้เขามีผลงานแบบนี้ฮะ ด้วยการตั้ง ตั้งชุด เงื่อนไขอันดับแรกคือว่า ถ้าฉันคิดผิดฉันจะยอมเสียเท่าไหร่ครับแล้วมันจะสะท้อนไปที่ position sizing สะท้อนไปที่การรอคอย สะท้อนที่ความอดทน สะท้อนที่การโฟกัสความสม่ำเสมอ นี่ครับ การถ่อมตนจึงเป็นสิ่งที่ เป็น mindset สำคัญของนักเทรด stage สามที่ได้กำไรสม่ำเสมอ แล้ววิธีการล่ะควรทำไงดีถ้า อยากจะถ่อมตนนะก็คือ คุณต้องโดนฮะ สำคัญนะโดนตลาดเล่นงานสักดอกสองดอกครับนะฮะ เอาจนกระทั่งคือ นักเทรดจำนวนมากครับ ขาดทุนแล้วไม่จำครับเจ็บไม่จำแบบนี้เขาไม่ถ่อมตนนะ คุณต้องเจ็บแล้วจำอ่ะแล้วก็ไม่ทำซ้ำนั่นแหละคือการถ่อมตนฮะ อย่างพี่มาร์คเปเนลนี่ก็ตาม แกเองนะเข้ามา ในช่วงแรกก็ อยากรวย แล้วก็ ซื้อหุ้นตามคำแนะนำของโบรกเกอร์แล้วก็ขาดทุนยับเยินฮะหมดตัว แกเจ็บช้ำมากครับแกเจ็บช้ำมากแล้วก็ แกก็ ตั้งปณิธานว่า ต่อไปเนี่ยฉันต้อง รับผิดชอบชีวิตตัวเอง คุณแจ็คชเวเกอร์ถามว่า แล้วทำไมคุณไม่เลิกล่ะ ในเมื่อคุณ ขาดทุนยับเยินขนาดนั้นน่ะ พี่มาบอกว่า ตลาดหุ้นนั้นมันมีโอกาสอยู่เสมอนะ มีเงินมากมายเลยในตลาดหุ้นน่ะ ตลาดหุ้นไม่ได้ผิด แต่ผมผิดเองที่ ผมลงทุนในแบบที่ผิด ผมจะกลับไปแก้ตัวใหม่ ผมจะหาแนวทางใหม่ที่ทำให้ผมนั้น ทำเงินจากตลาดหุ้นให้ได้ ผมต้องปรับปรุงตัวเอง นี่ครับนี่เป็นสิ่งที่ จุดเริ่มต้นสำคัญนะของการลงทุนคือคุณต้องโดนตลาดเล่น มันคล้ายกับ เด็กอะครับ เด็กมันจะไม่รู้หรอกว่าอะไรอันตรายถ้ามันไม่โดนให้เจ็บ นี่เป็นเรื่องจริงคุณสังเกตดูก็ได้ครับลูกหลานคุณอะ เด็กสักขวบนึงอะหนึ่งปีเนี่ย เริ่มเดินได้นะต่อแต่ผมมีหลานคนหนึ่ง ต่อแต่เดินได้เนี่ย สังเกตดูครับว่า เขาต้องโดนสักอย่างอะถ้าเขาไม่โดนนะเขาก็จะจะลองไปเรื่อยเขาจะจับอะไรไปเรื่อยอันตรายถึงอันตรายนะเขาเขาจะ เขาจะจับเขาจะ โนเนียไปเรื่อยครับจนกระทั่งเขาโดนให้เจ็บสักครั้งหนึ่ง ร้องไห้จ้าปั๊บเนี่ยรู้แล้วเอออันเนี้ยไม่ควรทำ เช่นกันในการเทรดครับต้องโดนฮะ โดนแล้วก็ยอมรับว่าเออสิ่งนี้ไม่ควรทำแหละข้อแรกยอมรับความผิดพลาดนะ ต้องเรียนรู้ว่าสิ่งนั้น สิ่งเนี้ยอย่าทำอีก แล้วทำยังไง ถึงจะไม่พลาดครับ สองอย่างเนี่ย ต้องมาคู่กัน และพยายามเตือนตัวเองครับการเทรดกับการใช้ชีวิตมันต่างกันเลยคือว่า มัน การเทรดถ้า มันก็มีช่วงเวลาที่ทำให้คุณรู้สึกเหลิงอ่ะเออเหลิงอ่ะ คือมันจะมีตลาดมันล่อลวงเก่งอ่ะเนาะช่วงเวลาที่กำไรง่ายจังเลยก็เหลิงแล้วก็ over confidence แล้วก็ ทำตัวประมาทแล้วก็โดนให้ถ่อมตนฮะ ดังนั้นนะก็ต้องเตือนตัวเองว่า อย่ามั่นใจมากเกินไปนะ ตั้งเป้าหมายให้ยั่งยืนระยะยาว มองความสม่ำเสมอนะต้องใช้เวลาแล้วก็ปรับปรุงตลอดเวลาแล้วก็ พยายามรักษาสมดุลของชีวิตครับเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่ เรื่องราวของความถ่อมตนที่ ผมว่ามีประโยชน์นะ มีประโยชน์มากสำหรับเตือนสติแล้วกัน ก็มี เอฟ ซี หลายท่านที่ ได้ อ่านบทความนี้ก็เออว่ะ เขาบอกว่ามันทำให้เขาต้องหมั่นเตือนสติตัวเองว่า อย่าได้เหลิงอย่าได้มั่นใจมากเกินไปก็ถือว่าเป็นการช่วยนะช่วยเตือนสติท่านละกันครับแล้วก็ ทำเป็นคลิปนะฮะเผื่อท่านได้เปิดฟังระหว่างการทำงานก็ถือว่าเตือนสติให้ท่านรู้จักถ่อมตนนะครับ ถ่อมตนไม่ใช่การยอมแพ้นะครับแต่เป็นการก้าวย่างอย่างมั่นคงเพราะว่าการเทรดนั้นอ่ะ อันตรายรอบด้านครับเหมือนการขับรถนะฮะ คุณรู้หรอกว่ามันจะมี รถคันไหนที่มัน ขับแย่ๆอะไรก็ตามดังนั้นนะคุณต้องมีสติตลอดเวลาครับนั้น พี่มาร์คจึงบอกเสมอว่าสตินะ วินัยนะ ให้ความเสี่ยงมาก่อนนะพวกนี้ครับเป็นเรื่องการถ่อมตนทั้งนั้นเลยนะฮะ ใครก็ตามที่มีความถ่อมตนนะ สติวินัย ทำตามกฎ ระมัดระวังเนี่ย ใครก็ตามที่มีพวกนี้อยู่นะผมว่า คุณสามารถเป็นนักเทรดที่สำเร็จได้ แต่อาจจะ ไม่ทำให้คุณสำเร็จทันทีนะแต่ว่าระยะยาวอ่ะ คุณจะมีแต้มต่อและที่จะ ยืนหยัด ได้อย่างยืนยาวแล้วก็มั่นคงแน่นอนนะครับก็เป็น กำลังใจทุกคนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ